สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ matchday แมตช์แรกนะครับ week แรกของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นะครับ ประจำฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จบไปแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้นะเรียบร้อย 10 คู่ 10 ผลการแข่งขัน เราลองมารีวิวกันคร่าวๆ เล็กๆ น้อยๆนะ ทบทวนความจำกันนิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะไปดูผลการแข่งขันทั้งหมดก่อนนะ เริ่มจากคู่ของเราเลยนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธ นะครับ ชนะไป 4 ประตูต่อ 2 นะ คู่ที่ 2 นะครับแอสตันวิลล่า เปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลนะ คู่นี้ก็กินกันไม่ลงเสมอกันไป 0 ประตูต่อ 0 นะครับ โดยมีใบแดงของ ผู้เล่นของแอสตันวิลล่าด้วยนะครับนิวคาสเซิลเล่นดีนะครับ แต่ปิดเกมไม่ได้ ปิด job ไม่ได้นะฮะคู่ต่อไปนะครับไบรตันนะครับเปิดบ้านเจอกับฟูลแลมนะครับคู่นี้ก็กินกันไม่ลงเฉือนกันไม่ขาด 1 ประตูต่อ 1 นะครับ คู่ต่อไปนะครับ น้องใหม่ซันเดอร์แลนด์โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่า จะเรียกว่าพลิกล็อกมันก็เรียกได้นะ ถ้าเป็นบอลถ้วย FA คัพนี่ก็เรียกว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยนะฮะซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านถล่มนะ ต้องใช้คำนี้นะ ถล่มเวสต์แฮมของแกรมพอตเตอร์ไป 3 ประตูต่อ0นะครับ คู่ถัดไปท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับ เปิดบ้านกินนิ่มๆนะฮะสอนน้องใหม่ว่าศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่ง่าย นะครับ ตบเด็กคว่ำนะครับ ชนะเบิร์นลี่ไป 3 ประตูต่อ0นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ เปิดบ้านเจอกับทีมมหาเศรษฐีเรือใบสีฟ้านะครับ ที่เขาเรียกว่าขนผู้เล่นหน้าใหม่ระดับซูเปอร์สตาร์มากันเต็มทีม และก็เป็นตามคาดนะครับ โดนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มไป 4 ประตูต่อ0คาบ้านนะครับเชลซีนะน้องใหม่ไฟแรงว่าที่ม้ามืดของฤดูกาลนี้นะครับ เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะ อันนี้เรียกว่าเป็นทีมแชมป์ชนแชมป์ แชมป์ ฟุตบอลโลกนะฮะ World Cup นะ FIFA World Cup นะครับสโมสรโลกนะเจอกับแชมป์ FA Cup นะครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลของเราไปได้ แต่ว่ากินกันไม่ลง เสมอกันไป0ประตูต่อ0นะ Nottingham Forest นะครับทีมม้ามืดทีมเขาเรียกว่าเหนือทุกการคาดเดาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับยังฟอร์มแรงต่อเนื่องนะช่วงต้นฤดูกาลนักเตะฟิต นะครับ ชนะเบรนท์ฟอร์ดทีมที่ขายซูเปอร์สตาร์ประจำทีมออกไปเกือบหมด นะครับโดนเขาเรียกว่าโดนยกเขานะครับไปเกือบหมดทีมนะครับฟอเรสต์ชนะไป3-1และนะครับ คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะแมนยูเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับ แมนยูเล่นดีนะครับแต่คาบ้านแพ้อาร์เซนอลไป0-1เดี๋ยวมาว่ากันมันเกิดอะไรขึ้นนะเอาแบบไฮไลท์เลยนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเตะกันเมื่อคืนก็คือ ลีดส์ นะครับลีดน้องใหม่ไฟแรงน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับเปิดบ้านนะครับเฉือน เอเวอร์ตันทีมลูกอมทีมเพื่อนบ้านของเราไปเนี่ย1-0นะครับโอ้อันนี้ก็เป็นผลการแข่งขันนะทั้ง10เกมนะ20ทีมของศึกพรีเมียร์ลีกนะประจำฤดูกาล 2025-2026 แมตช์แรกนะครับมีทีมที่ได้รับชัยชนะไปทั้งหมด7ทีม นะมีทีมที่เสมอกันอีก1 2 3 4 5 6ทีมนะครับและทีมที่แพ้ไม่ได้คะแนนเลย1 2 3 4 5 6 7ทีม นะครับก็อันนี้เป็นสรุปคร่าวๆสำหรับ แมตช์แรกนะ ทีนี้นะครับมาดูเจาะเข้าไปรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับทบทวนความจำกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะในแมตช์สำคัญสำคัญนะที่ผมเอามาพูดถึงเนี่ยนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่ามันเริ่มฤดูกาลนะเขาเรียกว่าเริ่มก้าวแรกนับหนึ่งกันแต่ละทีมเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ในคู่สำคัญสำคัญละกันนะคู่แรกเลยนะครับพูดถึงทีมของเราก่อนหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านเจอบอร์นมัธและเอาชนะไปได้4-2แม่ นะครับใครที่ดูเกมอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าลุ้นใจหายใจคว่ำนะครับนำไปก่อน2-0นะครับคิดว่าเปิดฤดูกาลง่ายซะแล้วนะครับนำบอร์นมัธไป2-0นะและเล่นในบ้านด้วย แต่กลับปล่อยให้เขามาตีเสมอได้นะครับ2-2โชคดีนะครับที่ mentality นะครับหัวใจนักสู้ไม่ยอมแพ้มันยังอยู่นะครับเลือดเขาเรียกว่า ตอนยุคเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย มันยังมีอยู่นะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะครับกลับมาได้นะครับได้เฟเดริโกเคียซ่านะเป็น super sub นะมายิง นำอีกในช่วงนาทีที่88นะ3-2นะครับแล้วก็มาได้ลูกปิดกล่องนะแถมท้ายไม่ให้มันดูแบบน่าเกลียดนะฮะให้มันดูชนะขาดหน่อยก็จากโมซาร่าเป็น4-2อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับคำนี้บอกไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วเกือบหลับแต่กลับมาได้คืออย่าเป็นอย่างนี้บ่อยๆแล้วกันนะครับลิเวอร์พูลโอ้โหใจหายใจคว่ำเล่นดีนำเข้าไป2-0แต่ดันปล่อยให้เขาตีเสมอได้2-2เกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่ ขาดนะผมว่าขาด แนวรับแล้วก็การทำความเข้าใจในเกมรุกเนี่ย ไปเสียบอลกลางทางนะตอนกำลังทำเกมรุกแล้วก็ overload ผู้เล่นเนี่ยเข้าไปในแดนคู่ต่อสู้ทั้งสองลูกเลยนะครับคือไปเล่นเกมรุกกันเยอะมากนะครับ ผู้เล่น outfield 10 คนเนี่ยไปเล่นเกมรุกอยู่ 6-7 คน หรือบางทีลูกที่2เนี่ย8คนด้วยซ้ำนะครับเหลือผู้เล่นที่คอยเก็บตกลูกบอลเผื่อเขาสวนมาอยู่แค่3คนหรือ2คนเนี่ยซึ่ง บอกเลยแต่ละตัวตอนนั้นน่ะก็คือเปลี่ยนแบ็คเร็วๆอย่างฟิมปงแล้วก็เคอร์เคสออกไปแล้วมีเอนโดลงมามี โกเมสลงมาอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโรเบอร์สันลงมาเนี่ยพอโดนสวนกลับเนี่ยตามไม่ทันนะครับแล้วก็การจัดระเบียบเกมรับระหว่างคู่เซนเตอร์เนี่ยก็ คืออุดไม่อยู่อ่ะปกติแค่โกนาเต้กับฟานไดเนี่ยยืน2คนนี่ผมว่า กองหน้าคู่ต่อสู้กลัวแล้วแต่อันนี้นะครับรู้สึกว่ามันยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแน่นอนฟานไดอายุเยอะแล้วโกนาเต้เนี่ยหลังๆผมว่าไม่เนียบไม่เนียนนะยังดูกระโดกกระเดกโฉงฉางนะบางครั้งเนี่ยก็ ต้องปรับครับตอนนี้นะฮะคือ ต้องหา balance ให้เจอกับทีมชุดใหม่เนาะตอนนี้รุกนะครับยิงประตูได้แต่ตอนรับเนี่ย มันต้องจัดระเบียบกันให้ดีนะครับว่าโดยเฉพาะลูกที่โดนสวนกลับเนี่ยอย่าไปเล่นเกมรุกกันเยอะขนาดนั้นไหมนะครับใครควรจะถอยมาเป็นแนวรับในแบบแนวสุดท้ายคู่กับคู่เซนเตอร์นะครับ เพื่อช่วยทั้งวิ่งไล่คู่ต่อสู้ที่เขาสวนมาผู้เล่นที่มีความเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ผู้เล่นใหม่ในแนวรับที่ไว้ใจได้เอาเข้ามานะตอนนี้ได้เด็ก นะ ได้เด็กอายุ18มาพอหรือเปล่ายังไม่รู้นะเลโอนี่นะฮะ พอหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าได้ผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กอีกสักคนมาช่วยเติมมาช่วย แบบอัปเดตพลังอัปเกรดพลังขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับก็ เอาเป็นว่าอย่าให้ลุ้นอย่างนี้บ่อยๆนะครับไม่อยากมีความรู้สึกอย่างนี้เลยนะครับส่วนกองกลางแนวรุกเนี่ยก็ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปนะครับเวียตอาจจะยังไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ assist นะยังไม่มีลูกจ่ายคมๆเพื่อเป็นประตูนะครับแต่ key pass ก็มีบ่อยแล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเขาเอาตัวรอดพอได้แหละแต่โดนกระแทกกระทันโดนเบียดบ่อยเหมือนกันก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกนะอันนี้คือลิเวอร์พูลนะคู่แรกคู่ที่2ที่อยากจะพูดถึงก็คือแอสตันวิลล่านะครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลคู่นี้นะครับถ้าบอกว่าฤดูกาลที่แล้วก็เหมือนแบบคู่ที่เขา บด ขยี้นะและก็แย่งโควต้าฟุตบอลยุโรปกันนิวคาสเซิลทำสำเร็จนะครับได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่แอสตันวิลล่าก็ตกไปช่วงท้ายๆนะครับ แมตช์นี้นิวคาสเซิลเล่นได้ดีมากนะครับขนาดไปเป็นเกมเยือนนะเป็นครองบอลแล้วก็ control เกมแล้วก็เข้าทำนะครับเพื่อยิงประตูแอสตันวิลล่าอยู่ตลอดเวลาแถมนะวิลล่ายังโดนใบแดงอีกผู้เล่นวิลล่าโดนใบแดงออกไปเหลือ10คนแต่จนแล้วจนรอดนิวคาสเซิลก็ไม่สามารถยิงประตูได้จบด้วยการเสมอกันไป0-0นะครับ จุดสำคัญคือ นิวคาสเซิลเนี่ย ขาดกองหน้านะครับแมตช์นี้โยกแอนโทนีกอร์ดอนมาเล่นเป็นกองหน้าเบอร์10ซึ่ง ไม่ work นะครับเท่าที่ดูนี่คือไม่ work กอร์ดอนไม่สามารถพลิกบอลหรือชนกับคู่ต่อสู้กองหลังคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ พอแกกลับไปเล่นเป็นปีกเหมือนเดิมเนี่ยดูจะวูบวาบแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่นิวคาสเซิลจะเอายังไงนะครับในเคสของอเล็กซานเดอร์อิซัก จะขายไหมนะครับส่งสัญญาณให้หงแดงรู้หน่อยนะครับมันก็ได้จบ เอาเรียกว่าตัวปัญหาของนิวคาสเซิลนะครับ ก็ให้จบไปก็ได้ไปควานหากองหน้าได้ทันนะครับกับตลาดที่จะปิดลงนะครับแต่ถ้าคุณยังมัวลีลาคุณอยากเก็บอีซักไว้หงแดงสำหรับตัวผมนะผมไม่ว่าเลยนะครับเพราะตอนนี้เอกิติเก้เนี่ยผมมองว่า ปั้นได้และเล่นเข้ากับระบบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอาให้แน่นะครับเพราะตอนนี้มันเกิดรอยร้าวในทีมและอีซักเป็นกบฏไปแล้วนะสำหรับนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ในทีมความลงรอยกันการเล่นร่วมกันความสามัคคีมันจะ ไม่ครบ 100% เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจให้เด็ดขาดจะเอายังไงจะขายก็บอกลิเวอร์พูลมานะครับจะเอาเท่าไหร่ ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อก็บอกมา ก็ขายไปก็ได้ไปควานหากองหน้านะเพราะถ้าเล่น ไปแบบอย่างนี้นะครับทู่ซีทู่ซีเอาใครไม่รู้มันเป็นกองหน้าเนี่ยผมว่านิวคาสเซิล คือเล่นดีอะแต่ถ้าไม่มีสกอร์เนี่ยผลเสมอหรือแพ้โดยที่แบบเล่นดีเนี่ยมันจะทำให้คุณหลุดโควต้าแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอเค คู่ต่อไปนะคู่นี้ก็ต้องพูดถึงนะครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้ากลับมาแล้ว กลับมาแบบเข้มขลังพลังเต็มร้อยโคตรน่ากลัวนะครับกับชุดผู้เล่นชุดใหม่ แถมนะครับโอ้โหเป็นผู้เล่นที่ เขาเรียกว่าซูเปอร์สตาร์เต็มทีมอ่ะแล้วเป๊ปนะครับ <laughs> ผู้จัดการทีมเข้าขั้นโรคจิตคือปีที่แล้วมือเปล่าปีนี้คือกูเอาแน่ๆนะครับกูไม่พลาดแม้สักแต้มเดียวนะครับสำหรับในใจเป๊ปคิดอย่างนั้นเลยและโอ้โหอาวุธครบมือครับท่านผู้ชม ไม่อยากจะพูดฮาแลนด์กลับมาแล้วนะครับโรดี้กลับมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ฟิตหรือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ตัวใหม่ที่ได้มาขนาดมามูดยังเป็นตัวสำรองฟิลโฟเดนอาจจะเจ็บอยู่เป็นตัวสำรองอะครับ โอ้โห อันนี้น่ากลัวจริงและแถมฟอร์มนะครับสตาร์ทติดตั้งแต่แมตช์แรกนะครับไม่ใช่ยิงแค่เฉือนชนะแต่เล่นด้วยความเหนือกว่านะครับช่วง10นาทีแรก20นาทีแรกเนี่ยวูฟน่ะเล่นดีนะครับมีโอกาสจะยิงประตูแต่ไม่คมยิงไม่ได้พอยิงไม่ได้ปุ๊บเล่นไปเล่นมาแมนซิตี้จับจังหวะ จับ timing ได้จับ ทิศทางนะครับรูปแบบเกมของวูฟได้ปุ๊บเรียบร้อยเลยครับทีเนี้ย มาทุกทิศทุกทางโดนเข้าไป4ดอกเต็มๆนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดถึงนะสำหรับเกมนี้นะคือนี่เลยครับผู้เล่นคนนี้เลยคนเดียวเลยนะครับทิจานี่ไรเดอร์นะครับย้ายมาจาก AC มิลาน เป็นตัวแทนเควินเดอะบอยนะครับ เควินเดอะบอยนะครับท่านผู้ชมรู้แล้วว่าเขาเล่นยังไงพลิ้วแค่ไหนจ่ายได้ killer pass ทุกจังหวะทุกเขาเรียกว่าทุกตำแหน่งทั่วสนามเดอะบอยจ่ายได้ทิจานี่ไรเดอร์นะครับย้ายมาจากลีกอิตาลี เราก็คิดว่าจะต้องใช้เวลาปรับตัวเพราะพรีเมียร์ลีกเล่นด้วยความรวดเร็ว เข้าปะทะหนักหน่วงนะครับไม่ปล่อยเวลาให้คุณได้หายใจแต่ทิจานี่ไรเดอร์บอกสบายครับเลี้ยงหลบ1เลี้ยงหลบ2เลี้ยงหลบ3แถมจ่ายแบบ คมๆลูกนั้นนะครับที่เลี้ยงมา3คนหลบผู้เล่นของวูฟฟึบกระดกบอลข้ามแนวกองหลังไปให้ผู้เล่น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นออสการ์บ๊อบไหมและปาดเข้ามาให้ฮาแลนด์ยิงนะครับ ลูกนั้นเขาเรียกว่าระดับ world class นะฮะเลี้ยงหลบผู้เล่นมาและแถมโดนเบียดอยู่แท้ๆแกยังมีเวลากระดกบอลและน้ำหนักดีมากให้เพื่อนเปิดต่อให้ฮาแลนด์ยิงเป็นประตูแถมนะครับยังยิงได้อีกหนึ่งลูก นะครับด้วยเท้าซ้ายนะครับจากมุมด้านซ้ายของประตูนะครับเพื่อนไหลมาปุ๊บหลุด ยิงด้วยน้ำหนักทิศทางที่เป๊ะมากผู้รักษาประตูพุ่งไม่ถึงนะครับ ผมบอกเลยว่า อันเนี้ยสำคัญนะครับทิจานี่ไรเดอร์กลับมาถ้าโรดี้กลับมาบอกเลยว่าหลังกลางหน้าแมนซิตี้โคตรสมบูรณ์อันนี้แหละครับลิเวอร์พูลของเรานะครับต้องรีบ ปรับเนื้อปรับตัวปรับปรุงโดยด่วนนะครับว่าให้มันฟอร์มมันเล่นให้มันแบบสบายแบบเขาได้ไหมนะครับไม่งั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ย ถ้าปล่อยเรือใบเนี่ยครับออกทะเลลึกเมื่อไหร่นะครับตามกลับไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็ <laughs> ลุ้น ฤดูกาลนี้โคตรมันครับบอกเลยนะครับอ่ะ จบไปนะครับสำหรับ 3 คู่อ่ะคู่ต่อไปนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะคลิปนี้นะ มาสรุปกันภาพรวมเล็กๆ น้อยๆ ต้องบอกว่าน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับ เพราะ 3 ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมามีเบิร์นลี่ มีลีดยูไนเต็ดแล้วก็ซันเดอร์แลนด์นะครับเบิร์นลี่แพ้ให้กับสเปอร์นะครับตามฟอร์มเพราะไปเยือนที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับก็โดนเข้าไป 3-0 นะครับตามฟอร์มอันนี้ไม่ผิดคาดแต่ว่านี่ผิดคาดสุดๆสำหรับ 2 ทีมนี้โดยเฉพาะซันเดอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดผมเปิดถ่ายทอดสดไปดูเนี่ยผมนึกโอ้โห อย่างก็ คือบรรยากาศสนามอะเข้มขังพลังเต็มร้อยจริงๆนะครับ สีแดงของกองเชียร์ซันเดอร์แลนด์แล้วก็สนามนี่ใหญ่มาก น่าจะบรรจุคนดูได้ประมาณสัก 50,000 ถึง 60,000 คนมองไปผิวเผินเนี่ยนึกว่าเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นเอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีพลังเขาเรียกผู้เล่นคนที่ 12 แล้วแน่นเปี้ยแน่น นะครับแล้วก็เสียงดังแต่ว่าฟอร์มของผู้เล่นจะเป็นไงสรุปโอ้โห ใช้บอล direct ใช้ความหนักหน่วงและความเป็นเจ้าบ้านเนี่ยซันเดอร์แลนด์นะครับซัดเวสต์แฮมไป3-0นะครับก็ต้องบอกว่าผิดคาดอย่างรุนแรง นะครับแล้วก็แกรมพอตเตอร์นะฮะโค้ชของเวสต์แฮมผมว่าแค่แมตช์แรกเนี่ย เก้าอี้ร้อนเลยนะนั่งไม่ค่อยอยู่สุขเลยนะเพราะว่าฟอร์มโดยรวมไม่มีอะไรกระเตื้องเลยครับสำหรับเวสต์แฮมความดุดันก็ไม่มี แกรมพอตเตอร์ขึ้นชื่อว่าการทำบอลได้สวยงามต่อ passing เพราะเขาทำจากไบรตันมาแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เคยไปทำเชลซีแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้พอตเตอร์ทำ ฟุตบอลแบบสวยงามแต่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งสำหรับเวสต์แฮมเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ ทีมสำหรับเวสต์แฮมมันต้องเป็นทีมนักบู๊นักสู้นะครับแล้วก็ใช้การเสียดสีการปะทะนะครับและก็การเข้าทำที่แบบ direct direct นะครับตอนนี้อันโตนิโอหายไปเพราะบาดเจ็บนะครับจากเหตุรถยนต์นะครับตอนนี้พึ่งได้คนเดียวคือโบเว่นนะครับแล้วก็ไม่มีผู้เล่นอื่นเข้ามาชูโรงเลยอันนี้น่าหนักใจแทนพอตเตอร์นะครับส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ย เปิดหัวเปิดตัวได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังรักษาฟอร์มเขาเรียกว่าตายยากอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ถ้าในบ้านนะให้เป็นจุดเด่นนะครับเป็นป้อมปราการนะที่ไม่ว่าทีมใหญ่ทีมเล็กจะมาเอาแต้มเนี่ยต้องลำบากหน่อยผมว่ามีสิทธิ์อยู่รอดนะแล้วก็ซันเดอร์แลนด์เนี่ยลงทุนสูงด้วยซื้อผู้เล่นมาเยอะแยะเลยนะครับได้ข่าวว่าเป็นร้อยร้อยล้านปอนด์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน่ารุ้นน่าเชียร์นะครับสำหรับซันเดอร์แลนด์ส่วนแกรมพอตเตอร์ต้องรีบปรับปรุงทีมด่วนนะไม่งั้นเนี่ยผมว่าจะเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการถูกปลดออก อ่ะว่ากันคู่ต่อไปนะครับเชลซีเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซทีมนี้อย่างที่บอกว่าแชมป์ชนแชมป์นะครับแชมป์สโมสรโลกนะเชลซีชนกับแชมป์ FA ครับ บอลถ้วยของ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้นะครับเกมนี้เสมอกันไป0-0นะครับเชลซีนี่ขนผู้เล่นใหม่หนุ่มๆเนี่ยเต็มทีมเลยโดยเฉพาะนะครับกองหลังก็คือใช้จอร์จอาเชมปงลงมาแทนซาลิบาที่บาดเจ็บนะครับก็ถือว่าเล่น ได้ดีเล่นได้นิ่งนะครับแล้วก็ดูมีความสามารถเกินตัวเพียงแต่ว่า คือเขายังเป็นเด็กอ่ะเป็นเยาวชนนะครับพอเจอลูกตื้อลูกบด ลูกเก๋าของพาเลซไปเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะครับโดยเฉพาะแดนหน้าไม่ว่าจะเป็น เจาเปโด ดีแลบจิมมี่กิทเทนนะครับ เล่นกัน ลำบากอะบอกเลยนะครับและยิ่งเป็นทีมใหม่เนี่ยพลังหนุ่มมันเยอะนะครับแต่พอมันทำอะไรบุกเขายิงไม่ได้เนี่ย เขาเรียกว่าพลังงานในทีมมันจะลดลงนะครับแล้วมันจะเกิดความกังวลความเครียดเนี่ยแล้วก็ผู้เล่นหนุ่มๆเดี๋ยวนี้เวลาปรับสภาพจิตสภาพใจเนี่ยเมื่อเกิดความกดดันเนี่ยมันจะลำบากนะครับแล้วก็เจอลูกเก๋าของพาเลซนะครับมาเจอกองหน้าแบบ ช่ำชองอย่างมาเตต้าแล้วก็เอเซ่อย่างเงี้ยกองกลางตัวจี๊ดนะครับก็เกือบแย่นะครับดีที่ว่าลูก ฟรีคลิกของเอเซ่เนี่ย มันถูกจับว่ามาร์เกอีแกไป ไม่ได้ทำฟาวล์ไกเซโดนะที่เบียดแต่ว่าไป เข้าใกล้กำแพงที่เขาตั้งอยู่เกิน1เมตรตามกฎกติกาในการตั้งโซนของผู้เล่นทั้งแนวรับและก็แนวรุกในการรับมือลูก set piece นะครับลูกฟรีคลิกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยไม่เป็นประตูถ้าโดนลูกนั้นไปผมบอกเลยฮะมีสิทธิ์นะครับคาบ้านเหมือนกันเชลซีเพราะพาเลซโอ้โหยิงยากเหลือเกินนะครับทีมตรงข้ามนะครับก็ คงต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวของผู้เล่นใหม่ๆนะครับผู้เล่นหนุ่มๆพวกนี้ให้มันกลมกล่อมนะครับแล้วก็การเอาชนะสถานการณ์กดดันเฉพาะหน้าเนี่ย มันต้องมี เขาเรียกว่ามีผู้นำที่ดีนะครับเกิดขึ้นด้วยของเชลซีนะครับก็ลุ้นกันไปเชียร์กันไปแล้วกันนะครับแฟนเชลซีส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ เล่นได้ดีนะครับตั้งแต่บอล FA ครับแล้วก็มาแมตช์แรกเนี่ยเพียงแต่ว่ามันเมื่อ จบแมตช์เนี่ยเอเซ่เดินปรบมือให้แฟนๆเนี่ยมันเหมือนไกลๆนะสัญลักษณ์ไกลๆว่า อาจจะไม่ได้อยู่กับทีมต่อไปอันนี้แฟนพาเลซก็ต้องลุ้นนะครับว่าเอเซ่เนี่ย จะอยู่ เล่นกับทีมต่อไปในฤดูกาลนี้หรือเปล่า เพราะว่าข่าวรุนแรงเหลือเกินนะครับ ว่าจะย้ายทีม นะครับ อ่ะโอเคมา แมตช์สุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ต้องพูดถึงนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผีแดงนะฮะ ราชาปีศาจอ่ะว่าอย่างนั้นเถอะ เปิดบ้านเจอทีมสีหนาทปืนไฟนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ อันนี้ก็เรียกบิ๊กแมตช์ช้างชนช้างเลยนะครับ ก่อนเกมเนี่ย ช่วง pre-season แมนยูเล่นถือว่าเล่นได้ดีนะครับ แต่ก็คงจะไม่มีใครคิดหรอกว่าเกมนี้จะรับมืออาร์เซนอล ได้แบบดีแล้วก็เล่นน่าจะมาเปิดเกมรับแล้วก็แพ็คแน่นๆ แล้วก็ใช้การสวนกลับนะครับ แต่หาเป็นอย่างนั้นไม่นะครับ กลายเป็นสลับขั้วเลยแมนยูไนเต็ดเล่นครองบอลและทำเกมรุกได้ดีมากนะครับ เขาเรียกว่ารักษาฟอร์มตอน pre-season มาได้นะครับ โดยเฉพาะมีตัวรุกคนสำคัญ 2 คนนะครับ อย่างมาเตอุสคุนย่าแล้วก็เอมเบโมโอ้โห บอกเลยนะครับ 2 คนนี้ผมว่า เลือกมาได้ถูกแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดครับ เพราะว่ามีบทบาท นะครับ มีส่วนสำคัญในการทำเกมรุกของแมนยูมากนะครับ โดยเฉพาะเอมโบโมเนี่ยผมว่า คือตอนนั้นมีข่าวอยากมาซื้อมาแทนซาร่าเนี่ย ตอนนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอมาเห็นฟอร์มหลังๆนะครับ แล้วก็ ดูสถิติการยิงประตูการแอสซิสต์ตอนนี้เขาอยู่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ทีมกลางๆตารางเนี่ย ผมว่า อันเนี้ยดีมากที่แมนยูได้มานะครับ เป็นหัวใจสำคัญเลยในการแนวทำเกมรุกด้านข้างนะครับ ไม่ว่าเล่นกับ ด้านขวานี่ใครอามัดดิยโลเนี่ย โอ้โห ผมว่าเล่นเข้ากันนะครับ ก็ ทำได้ดี มีการยิง มีการเปิดให้เพื่อน เพียงแต่ว่าอาจจะยังยิงไม่คม ยิงไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่การมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากนะครับ ส่วนมาเตโอคุนยานี่ได้ลูกโฉบเฉี่ยวแข็งแรงนะครับ เข้าไปยิงติดเซฟอยู่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ยิงไกลเบาไปนะครับ แล้วก็ การเล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยถือว่าดีเลย จริงๆผมอยากให้สองคนนี้มันอยู่ใกล้ๆกันนะผมว่าเซนส์บอลมันทันกันนะ ถ้าเล่นต่อกันทำชิงกัน แล้วก็เข้าไป ในเกมรุกไปในกรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ ผมว่าน่ากลัวมากนะครับ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวคือกองหน้านะครับอาโมริมยังไม่เอาเบนจามินเชสโก้เนี่ยลงตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ายังอาจจะซ้อมกับทีมได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ จริงๆเล่นดีนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยกลับว่าเล่นผิดฟอร์มโดยด้วยซ้ำกลายเป็นว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันเล่นเกร็งๆนะครับ แล้วก็เล่น เอาชัวร์ตั้งรับซะส่วนใหญ่ แล้วก็ใช้การสวนกลับ รวมถึงใช้ศาสตร์มืดนะครับในการลูก set piece เนี่ยต่อกรกับแมนยูซะมากกว่า และก็กลายเป็นว่าไอ้ศาสตร์มืด dark art ของอาร์เซนอลเนี่ยมันได้ผล นะครับ ก็คือ เป็นลูกฟรีคิกของเดแคลน ไรซ์นะครับ ลูกนี้ใช้ มาการเยสนะ ไปเบียดกับประตูของแมนยูคือบายินดีนะครับลูกนี้ คือ มันโดนมาบ่อยมากนะครับแมนยูแม้แต่ลิเวอร์พูลก็ยังเคยโดนนะครับอาริซงก็ยังเคยโดนลูกนี้กรรมการเขาไม่ให้ฟาวล์นะครับแล้วก็มันเหมือนเป็นการกระแทกที่ไม่รุนแรงแต่มันขวางทางการเล่นแล้วก็มีการกระทบกระแทกตัวกันน่ะนิดๆหน่อยๆมันทำให้ผู้รักษาประตูเสียจังหวะนะครับลูกนี้ออกมาชก ไม่ได้ชกสิ ออกมาพยายามปัดเพราะว่าการเข้าหาลูกเนี่ยมันไม่สามารถเหวี่ยงแขนนะไปชกได้เพราะโดนเบียดอยู่นะครับก็ปัดแล้วมัน ไม่แข็งแรงอ่ะทั้งมือทั้งตัวไม่แข็งแรงปุ๊บ บอลโดนมือของบายินดีและกลายเป็นว่าหมุนนะครับฉลับจะเข้าประตูไปลูกนี้แล้วก็ได้ คาราฟิโอลี่เนี่ยมาหม่งซ้ำเข้าไปลูกนี้ถึงจะไม่หม่งผมว่าก็เข้านะครับก็ เมื่อมันไม่ฟาวล์ทีนี้เราก็ต้องมา โฟกัสกันที่การตั้งรับ การป้องกันลูกตั้งเตะนะครับของแมนยูเนี่ยคือโดนมาหลายครั้งโดนซ้ำโดนซ้อนมาอย่างเงี้ยนะครับควรจะหาวิธีป้องกันให้มันดีกว่านี้นะครับ หรือไม่ก็หาประตูใหม่ที่เขาแข็งแรงกว่านี้นะนอกจากโอนาน่ากับบายินดีนะครับ มานะครับก็อย่างที่บอกครับถ้าได้ประตูดีๆสักคนเนี่ยผมว่าแนวอื่นเนี่ยมันเริ่มเห็นทิศเห็นทางเลยนะโดยแนวรับ3คนนี้ผมว่าใช้ได้นะครับ มีเดลิกมีโยโรนะด้านซ้ายเป็นลุคชอถ้าได้ เดอะบูชเชอร์กลับมาก็อาจจะแน่นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแนวรุกนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ BM โบโมมีคุนย่าและถ้าได้เบนจามินเซสโก้เล่นร่วมกับทีมเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มลงตัวลงล็อกนะครับแต่การเสียประตูแบบไม่น่าเสียแบบเนี้ย มัน คือเข้าใจนะว่ามันโดนเบียด เราจะมองว่าฟาวก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้รักษาประตูที่เขาแข็งแรงกว่านี้ เชี่ยวชาญในการป้องกัน ลูกเซตพง set piece ลูกโด่งมากกว่านี้เนี่ย เป็นระดับมาตรฐานที่อยู่ในระดับ A บวกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นการเสริมศักยภาพแล้วก็ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เยอะเลยนะครับ <laughs> ก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ เขาเรียกว่า ลิ้มรสชาติของฤดูกาลที่แล้วตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าทีมที่คุณเจอคืออาร์เซนอลนะครับ double รองแชมป์นะ triple รองแชมป์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยังมีเวลานะครับยังมี ให้คุณซักซ้อมแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ซึ่งแนวทางโดยรวมมันดีแหละนะครับก็ เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เด็กผีทุกท่านนะครับ ส่วนไอ้คำว่าคาบ้านเนี่ยก็อย่าไปใส่ใจมันมาก ใครจะล้อใครจะพูดอะไร อย่าไปคิดมากนะครับ คาบ้านแบบมีทรงนี้ก็โอเคนะฮะ <laughs> กระเซาเย้าแหย่เล็กๆนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพรวมนะครับของแมตช์แรกของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ยังลุ้นกันต่ออีกยาวๆ <laughs> ก่อนจากไปวันนี้ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะ ก็อยากมาพบเจอเพื่อนๆ พูดคุยกันสรุปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสัปดาห์แรกกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่ม วันนี้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ไป